น้องหมาเนี่ยตัวนี้ครับพี่มะเรืองครับน้องแมวตัวนี้ครับอาหารแมวเห็นไหมฮะนี่อาหารน้องแมวเห็นไหมครับนะครับก็นะครับลองไปทำกันดูนะประหยัดจริงๆนะครับ น้องเบื่อบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนเมนูได้หลากหลายแล้วก็ไม่ให้เขาเบื่อได้ด้วยนะครับ ก็นะครับสวีดัสสวัสดีครับ TYTFamily เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะวันนี้นะครับก็มาอยู่ในช่วงทำกินเองครับผมแต่นะครับเมนูวันนี้นะพ่อไม่ได้กินเองนะครับเมนูนี้เป็นเมนูลูกของพ่อครับเจ้ามะลิ และเจ้าดาวเรืองของพ่อนี่เองนะครับก็คือแมวสองตัวนะวันนี้เป็นเมนูของนะครับอาหารของน้องแมวครับผมคือเราวันนี้เราจะมาทำอาหารน้องแมว เป็นอาหารเหลวให้น้องทานเองนะครับ ทำไมถึงต้องทำเพราะอะไรนะครับหนึ่งนะครับสะอาดด้วยนะครับและสองคือค่อนข้างจะ ประหยัดด้วยซ้ำนะครับผมการทำอาหารเหลวเองนะครับทำให้น้องนะครับทานได้เยอะขึ้นนะครับและที่สำคัญนะประหยัดกระเป๋าตังค์พ่อไก่เองด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอาหารน้องแมวกันเองครับผมหน้าตาของอาหารจะเป็นยังไงและออกมาน้องแมวจะอร่อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าครับเพราะว่านะครับทำอาหารน้องแมวในราคาประหยัดนะครับและอร่อยด้วยเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ทำไมเราถึงต้องทำอาหารแมวเองรู้ไหมครับเพราะอะไรถ้าเกิดว่าทุกคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับอาหารเหลวเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่นะครับเอาแค่ว่าถูกสุดเลยในห้างสรรพสินค้านะพ่อบอกตรงว่าตกประมาณซองละสิบสามบาทนะครับซองละสิบสามบาทแบ่งให้น้องทานนะครับอย่างวันหนึ่งนะครับสองมื้อนะ อาหารเหลวนะที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้านะหรือในช็อปออนไลน์นะที่ถูกสุดที่พ่อเห็นนะประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ บาทต่อหนึ่งซองนะแล้วพูดตรงว่านะครับหนึ่งตัวเนี่ยทานประมาณหนึ่งซองนะครับเอาแค่ประหยัดเลยครึ่งซองนะครับเท่ากับว่าวันหนึ่งน้องจะทานหนึ่งซองนะครับเท่ากับมื้อละเจ็ดบาทนะครับพอเป็นมื้อละเจ็ดบาทวันหนึ่งก็ประมาณสิบสี่บาทอันนี้พูดถึงในราคาซองละสิบสี่บาทนะครับก็คืออูหนึ่งวันประมาณสิบสี่บาท หนึ่งสัปดาห์เป็นเท่าไหร่เราคำนวณดูนะครับว่าไป แต่สำหรับอันนี้นะครับผมเรามาทำกันเองนะหนึ่งอันดับแรกบอกว่าสะอาดด้วยแล้วเราสามารถเลือกวัตถุดิบให้น้องได้ตามเขาเรียกว่าคุณภาพเลยดีกว่ากับราคานะครับผมก็คือนะครับตอนนี้พ่อไก่นะฮะนี่ ไก่นะครับหนึ่งกิโลครับผมเป็นหน้าอกนะพ่อจะเอาชิ้นหน้าอกมาให้น้องนะครับนะไก่หนึ่งกิโลแล้วก็อันนี้ครับเป็น ปลาซาดีนในน้ำแร่นะครับสามก็คือแป้งข้าวโพดครับสองตัวของพ่อไก่นะครับทานได้นะครับสำหรับเซตนี้นะประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณว่าราคาเท่าไหร่กันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำมันก่อนนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับ เรานะครับก็ทำการล้างไก่นะครับแล้วก็ดึงหนังลอกหนังของส่วนหน้าอกออกนะครับผมนี่พ่อไก่ก็ลอกลอกหนังออกนะส่วนนี้เราไม่ใช้เราเก็บไปทอดดีกว่าครับทอดเรากินเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับล้างให้ดีนะครับเอาเมือกเอาไขมันออกให้มากที่สุดนะครับผมนะครับแล้วเราก็จะมาหั่นมาผ้ามาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ให้น้องครับนะครับเดี๋ยวเรานะครับนี่ครับล้างเมือกออกนะครับเมือกเขาลอกลอกออกนะนะครับ จะติดบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับนี่นะครับล้างออกกันนะ หลังจากการที่เราล้างไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะครับแล้วก็เอาเนื้อหน้าอกนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นอยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมฮะนี่ประมาณนี้นะนี่นี่นี่ประมาณนี้นะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะนำไปต้มครับ เอาไก่พวกนี้ไปต้มนะครับ เพราะเวลาสุกแล้วเราได้ฉีกได้ง่ายเดี๋ยวเราเอาไก่พวกนี้ไปต้มนะครับ ผมนะครับวิธีการทำที่ง่ายมากนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการต้มเลยครับ ก็นะครับเราเอาน้ำสะอาดนะครับ ใส่ที่ประมาณนะครับ ประมาณเกือบเกือบครึ่งของหม้อนะครับ หรือปริมาณที่ท่วมไก่นะไม่ต้องรอนะครับ ผมเอาไก่ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟกลางนิดนึงนะครับ เริ่มแรกให้มันให้มันเป็นไฟแรงก่อนนะครับ ผม พอสักพักแล้วก็หรี่ไฟกลางได้นะครับ เอาเอาไก่ใส่เข้าไปเลยนะครับ แค่พอท่วมนะ แต่ว่าเราจะไม่ทิ้งน้ำนี้อาจจะใช้ต่อนะท่านมันมากหรือมันน้อยไปค่อยเติมเอาใหม่ที่หลังนะครับเดี๋ยวเราเอาไก่ใส่เข้าไปก่อน ใส่ไปนะครับ จะเห็นว่าเป็นชิ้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 นเห็นไหมฮะมันจะเป็นชิ้นชิ้นเห็นไหมฮะนี่จะเป็นชิ้นชิ้นนี้นะ ใส่เข้าไปครับ แค่พอท่วมนะครับ อ่านะครับผม เราก็ทำการเกลี่ยนะทางนี้ก็นะครับ เปิดไฟอ่อนได้เลยนะครับ เราใช้ไฟไฟอ่อนๆแล้วปล่อยให้ แล้วก็ปล่อยให้นะครับ ไก่สุกเองนะครับ เรารอเวลาไฟอ่อนๆก็ได้ครับ ผมโอเคครับเดี๋ยวเรามารอไก่สุกกันนะครับ หลังจากการต้มไปสักพักนึงนะ ก็จะมีคราบพวกนี้ครับเขาเรียกคราบไขมันนะ เราก็ตักออกได้นะครับ แล้วก็เปิดไฟเบาๆหน่อยไม่งั้นมันก็จะฟู่ที่ที่เตานะเราปรับเราตักทิ้งนะพวกนี้นะครับ เราไม่เอานะ เราเราตักทิ้งคราบพวกนี้นะครับ ผม นะครับ แล้วคือไก่มันจะสุกง่ายมากเลยนะครับนี่ครับ ตักออกนะครับ ผม อ่า แต่ว่าน้ำนี่เรายังยังเรายังจะใช้อยู่นะครับ นี่ตักออกครับก็เป็นเขาเรียกคราบไขมันไก่เนี่ย นะฮะตักออกซะ มาถึงขนาดดิบนะ ถ้าเราจับดูนะ ถ้าเราแบะออกมาถ้ามันยังแดงอยู่ต้องทำให้มันสุกนะครับ อ่านี่ครับผมนะเริ่มได้แล้วเห็นไหมฮะเนื้อเริ่มขาวแล้วเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะทำงานนี้นะฮะสุกแล้วเห็นไหมฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มปิดไฟแล้วครับ ไม่นานครับใช้เวลาน่าจะประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีครับโอเคนะครับแล้วเราก็ปิดไฟครับให้มันเย็นนิดหนึ่งนะครับผมนี่ไม่ต้องให้มันเหนียวมากนะครับนี่กำลังดีนะครับสุกใหม่ๆอย่างนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวรอให้มันเย็นครับก็นะครับพอเราดับไฟใช่ไหมเราก็ตักไก่เนื้อไก่ออกมาครับพักไว้เพื่อไม่ให้ให้มันเย็นนะครับผมนี่ครับพักไว้นะครับ นี่นะครับตักออกมานะครับ พอไว้ในหม้อนะครับมันจะเย็นช้ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาต้มอีกรอบนึง เก็บพวกนี้ไว้ใช้นะครับน้องแมวทานนะแบบนี้ครับชอบด้วยแล้วก็มาพักเอาไว้ก่อนนะครับนะครับรอให้เนื้อไก่เย็นก่อนแล้วจะมีขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาตามกันนะครับ ก็นะครับพอเริ่มเย็นปั๊บแล้วก็จะมาฉีกเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ ฉีกเป็นชิ้นๆนี้นะครับนี่นี่ฉีกเป็นชิ้นๆนะ จากนั้นนะครับ พอเราฉีกไก่เป็นชิ้นๆแล้วเราก็เอาเอา ปลาทูน่านะครับผมผสมลงไปนะไก่ผสมลงไปนะครับนี่แล้วก็ทำการนะครับขยำขยี้นะครับให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ ขยำให้ละเอียดเลยนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะเขาจะได้ไม่ติดคอนะครับพยายามฉีกให้เล็กนิดนึง นี่ครับนี่ครับขยำไปครับ เนี่ยแล้วเข้ากันดีแล้วครับจริงๆแบบนี้ก็ให้น้องทานได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับน้ำที่เราต้มไก่คาไว้เห็นไหมฮะที่เราเราก็ให้มันเหลือประมาณหนึ่งในหนึ่งในสามส่วนของนะครับของของหม้อ จากนั้นนะครับเราก็แป้งประมาณแป้งข้าวโพดอยู่ประมาณครึ่งถ้วยหรือนะครับหรือเอาตามความเหมาะสมหรือความหนืดที่ คนอยากจะทำก็ดูกะความหนืดเอานะครับเพราะไก่ใช้ประมาณเนี้ยประมาณครึ่งถ้วยนะครับเทลงไปครับแล้วก็ค่อยๆผสมนะ ค่อยๆคนครับคนแป้งให้เข้ากันนะครับ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็คือเราเปิดไฟ ให้มันเดือดเกินไปก็คือต้องปิดไฟก่อนนะครับแล้วก็คนมันนะครับ คนให้แป้งมันแตกตัวครับ ถ้าเกิดว่าขั้นตอนพิธีการผสมแป้งข้าวโพดไม่ถูกต้องก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับตามสัดส่วนที่ของแต่ละบ้านจะได้จะทำเลยนะครับผมทีนี้ ไก่จะผสมน้ำเข้าไปเพิ่มนิดนึงเพราะว่ามันหนืดเกินไปนะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะจริงๆแล้วก็คือต้องใส่แป้งลงไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆคนนะอันนี้พอดีมันเจอปัญหาก็คือนะครับไก่ใส่น้ำมันร้อนเกินไปนะครับตลอดที่เราตั้งกล้องนะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเป็นก้อนๆหนึ่งแต่ว่าผสมน้ำไปแล้วแล้วก็คนใหม่เนี่ยแป้งแป้งก็จะเริ่มละลายกลับเหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่มีปัญหาอะไรสำหรับน้องๆนะน้องทานนะมันจะเป็น texture อย่างเงี้ยคล้ายๆแป้งอ่ะคนให้ให้มันหนืดครับนะครับให้แป้งมันออกหนืดๆหน่อยถ้าเราหยุดอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเหนียวละหนืดละเหมือนเหมือนแป้งเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนกาวแป้งเปียกครับ ขั้นตอนตรงนี้นะเป็นขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้มันมันหนืดขนาดไหนนะขึ้นอยู่กับคนที่ทำเลยนะฮะพิจารณาเอานะครับว่าจะให้หนืดขนาดไหนนะบางคนก็ใส่ผงวุ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ผงวุ้นเพราะว่ามันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะแป้งข้าวโพดเนี่ยเหมาะสมกว่าในเริ่มหนืดแล้วครับเห็นไหมฮะเริ่มหนืดขึ้นแล้วเห็นไหมฮะเริ่มหนืดเป็นเหมือนเหมือนโจ๊กแล้วอย่างเงี้ยนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเริ่มหนืดแล้วนะคนไปเรื่อยๆครับระวังไหม้นะใส่ไฟอ่อนๆเลยนะครับ พอเราได้ความหนืดตามที่เราต้องการอย่างเพราะโอเคประมาณนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็ปิดไฟครับ จากนั้นก็นะครับนำเนื้อไก่กับผสมปลาที่เราทำไว้นะครับมาใส่ไปได้เลย ระหว่างนี้ถ้าน้องหิวก็ให้น้องกินก่อนได้นะครับนี่ไม่เป็นปัญหาเลยนะฮะได้เลย นะครับใส่ลงไปแล้วนะครับค่อยๆใส่ไปครับ นะครับหลังจากใส่ไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะปริมาณค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยครับนี่นี่ครับก็คนนะคนให้ทั่วเลยนะครับ นะครับมันจะได้ความหนืดความเหลวขนาดนี้ นะครับนี่ครับแล้วกลิ่นมันจะมีกลิ่นปลาซาดีนออกมานะครับแล้วก็มี texture เนื้อไก่ให้ด้วยนี่เป็นไงฮะจะคล้ายๆโจ๊กนะ ทีนี้ครับเสร็จแล้วก็เราปล่อยไว้ให้เย็นครับ แล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟให้น้องได้เลย ก็เสร็จนะครับกับอาหารของน้องแมวทำเองครับผมนะครับแล้วก็สะอาดถูกด้วยนะครับทีนี้นะครับก็เมื่อกี้พูดเกริ่นไว้ว่านะครับมันประหยัดยังไงนะครับอย่างหม้อนี้นะครับอาหารเนื้อไก่นะครับหน้าอกไก่นะครับหนึ่งกิโลราคาตอนนี้และปัจจุบันที่ที่พ่อทำนี่คือหกสิบสองบาทนะครับแล้วก็นะครับปลาซาดีนในน้ำแร่นะครับอยู่ประมาณสี่สิบห้าบาทเท่ากับหนึ่งร้อยห้าบาทแป้งข้าวโพดเนี่ยเราเอาแค่นิดเดียวเราไม่ต้องเยอะนะก็น่าจะประมาณสักเอาตีไปสักห้าบาทแล้วกันเท่ากับหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ทานสองตัวได้หนึ่งสัปดาห์นะครับทานสัปดาห์ก็คือเจ็ดวันตกวันละ ร้อยสิบบาทตกวันละสิบกว่าบาทหน่อยๆนะครับแล้วสองตัวเนี่ยบอกกินได้บางทีอาจจะเลยไก่เพราะไก่ให้กินสามมื้อนะเช้ากับวันเย็นเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวแสบครับน้องหมาเนี่ยตัวนี้ครับพี่มะเลืองครับน้องแมวตัวนี้ครับอาหารแมวเห็นไหมฮะนี่อาหารน้องแมวเห็นไหมครับนะครับ ก็นะครับลองไปทำกันดูนะประหยัดจริงๆนะครับ น้องเบื่อบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนเมนูได้หลากหลาย แล้วก็ไม่ให้เขาเบื่อได้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ามีอะไรดีๆเด็ดๆนะครับเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ครับนี่ครับมะเลืองสี่ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนโอ้โหกลัวครับนี่ครับบ๊ายบายอย่าลืมไปทำกินกันนะมีใครทำแล้วได้เป็นไงบ้างมีหรือมีเมนูใหม่ๆแนะนำก็คอมเมนต์กันมาบ้างนะครับบ๊ายบายครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับ TYTFamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้กับเราลงคลิปใหม่ๆ